สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทิปอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะคะ เช่นเคยเลยค่ะ วันนี้ทิปจะพาทุกคนมาดูบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นทรงกล่องนะคะ ทางเราตั้งใจออกแบบดีไซน์นะคะ เนื่องจากบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่จำกัดนะคะ มีขนาดที่ดินที่มีจำกัด เราจึงต้องออกแบบเป็นบ้านลักษณะหน้าแคบค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ รวมแล้วพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตรค่ะ มีจำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็มีโถงบริเวณสำหรับนั่งเล่นด้วยนะคะ วันนี้นะคะทิพย์จะพาทุกคนมาดูกันค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ราคาก่อสร้างอยู่ที่ สาม ล้านบาทค่ะ ราคายังไม่รวมงานรั้วนะคะ งานรั้วเราออกแบบดีไซน์ให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ แล้วก็ให้ถูกใจผู้อยู่อาศัยมากที่สุดค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็นลักษณะหน้าแคบนะคะ เนื่องจากว่าที่ดินมีพื้นที่จำกัดค่ะ ทางเรานะคะตั้งใจออกแบบดีไซน์นะคะ ดูทิศทางลมทิศทางแดดให้ด้วยค่ะ เราใส่ใจกับบ้านทุกหลังนะคะ เพื่อไม่ให้ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ แดดบ้านเราร้อนมากๆเลยค่ะ ส่วนห้องที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นห้องรับแขกค่ะ บ้านหลังนี้สามารถเข้าได้สองทางนะคะ มีสองประตูค่ะ ตรงนี้จะเข้าจากประตูกระจกได้เลยค่ะ บริเวณห้องรับแขกนะคะ สามารถนั่งเล่นได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เนื่องจากว่าห้องบริเวณนี้จะไม่โดนแดดช่วงยามบ่ายนะคะ ส่วนงานบันไดขึ้นชั้นสองนะคะ จะเป็นบันไดท้องเรียบค่ะ ตัวนี้จะไม่ปิดทึบนะคะ จะให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง แล้วก็รู้สึกว่าพื้นที่ยังกว้างขวางอยู่ค่ะ ลูกตั้งลูกนอนของบันไดนะคะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องสีเทาลายหินอ่อนค่ะ ส่วนกระจกช่องของบันไดนะคะ จะมีความยาว หกจุดห้า เมตรค่ะ ทำให้มีความรู้สึกโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็ได้รับแสงธรรมชาติส่องเข้ามาเต็มๆเลยค่ะ ถึงตัวบันไดจะไม่ได้มีลักษณะกว้างมาก แต่ก็ยังดูสวยงามและน่าใช้งานอยู่นะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ จะมีหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ บ้านหลังนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ เนื่องจากว่าเราปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ค่ะ ผู้อยู่อยากได้แบบไหนทางทีทีจัดให้เลยนะคะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ ห้องนี้จะเป็นโทนสีครีมออกตัดกับสีขาวนะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นเบาๆดูเรียบง่ายค่ะ เคาน์เตอร์ครัวตัว L ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เจ้าของบ้านไม่ได้จ่ายเพิ่มเลยค่ะ รวมในราคาบ้าน สาม ล้านบาทมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบานซิงค์ ฮูดดูดควัน เตาแก๊สแบบฝัง แล้วก็ซิงค์ล้างจานสองหลุมใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เจ้าของบ้านยังสามารถเลือกโทนสีเลือกแบบ เลือกสไตล์ที่ชอบได้ด้วยค่ะ ขึ้นชั้นสองมานะคะ จะมีด้วยกันสองห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนแต่ละห้องก็มีขนาดกว้างมากเลยนะคะ ห้องนอนห้องนี้มีขนาด สามจุดห้า คูณ ห้าจุดเก้า เมตรเลยค่ะ แล้วก็ยังได้ฟังก์ชันระเบียงด้านหน้าเพิ่มมาด้วยนะคะ เมตรกว่าๆค่ะ ห้องนี้สามารถที่จะวางโต๊ะตู้เตียง แล้วก็วางโต๊ะทำงาน หรือว่าจัดเป็นมุมอื่นๆได้อีกนะคะ เนื่องจากว่าห้องนี้ขนาดกว้างมาก ห้องนอนห้องที่สองนะคะ ใหญ่ไม่แพ้กับห้องนอนห้องแรกเลยค่ะ แล้วก็มีฟังก์ชันเหมือนกันนะคะ ก็คือมีระเบียงด้านหลังค่ะ ห้องนี้นะคะมีกระจกบานใหญ่มาให้ด้วย ได้รับแสงธรรมชาตินะคะ รู้สึกห้องดูโปร่งดูโล่งนะคะ จัดเตียงเข้ามาแล้ว จัดตู้เสื้อผ้า จัดโต๊ะทำงาน ตู้เครื่องแป้งก็ยังรู้สึกว่ามีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ ส่วนระเบียงด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะคะ เราใส่ให้เป็นราวสแตนเลสแล้วก็กระจกเทมเปอร์เลยค่ะ เพื่อให้บ้านดูสวยดูหรูดูดีนะคะ ทั้งดีไซน์ภายนอกแล้วก็ดีไซน์ภายในค่ะ สร้างบ้านกับ ที ที นะคะ เจ้าของบ้านสามารถเลือกแบบเลือกสไตล์ห้องน้ำได้เลยค่ะ ไม่มีจ่ายเพิ่มนะคะ สิ่งที่จ่ายเพิ่มมีแค่ค่าส่วนต่างกระเบื้องเท่านั้นค่ะ ส่วนงานสุขภัณฑ์ก็เหมือนกันนะคะ เลือกแบบเลือกแบรนด์ที่ชอบได้เลย เราเดินขึ้นมาบริเวณชั้นสองของบ้านนะคะ เราจะเจอกับโถงห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนี้นะคะเหมาะสำหรับพักผ่อนของคนในครอบครัวมากๆค่ะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ห้องมีขนาดใหญ่กว้างขวางมากๆค่ะ จากพื้นถึงฝ้านะคะ มีความสูงกว่า สาม เมตรเลยค่ะ เพื่อให้บ้านออกมาสวยและตรงตามมาตรฐาน มีความปลอดภัยและตอบโจทย์การใช้งานมากที่สุดนะคะ หากใครยังลังเลว่าจะสร้างบ้านกับบริษัท ที ที Design and Construction ดีไหมนะคะ สามารถเข้ามาดูผลงานจริง ดูมาตรฐานงานก่อสร้างประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ ทางบริษัทมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาชมบ้านหลังนี้ค่ะ อี พี ถัดไปทิพย์จะพาทุกคนไปชมบ้านแบบไหนสไตล์ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ที่ช่อง ที ที ส่งมอบบ้าน Channel สำหรับวันนี้ทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ